ตารามท่านเรียกอย่างนี้ในหนังสือ เพราะท่านเสกองค์เข้าไว้ในนี้ มีองค์มหาเทพอยู่ในนี้เข้าใจไหม อ่ะเคาะให้ อันนี้น่าจะ2,400 กว่าเนี่ย2488กว่าอะไรประมาณนั้นน่ะ อ่ะไม่รู้นะ นี่
มาเลยค่ะ คุณเคาะแล้วออกมาได้เลยค่ะ มานั่งรอคิวก่อน
ทุกคนเลย
เข้าไปเลยค่ะ คนที่ยังไม่ได้เคาะ
เยอะๆเยอะ
เคาะทุกคนเลยนะคะ คนไหนเคาะเสร็จออกมารอคิวนะคะ คุณนา
แข้งขา
คุณนาเคาะหรือยังคะ เคาะแล้วใช่ไหมคะ
เท่าไหร่
เข้าไปดู
คุณออนค่ะ 72 ย่าง 73 พอได้หน่อยๆ พอขับรถได้
อ่ะทุกท่าน เอาโชคดี
นั่งตรงนี้เลย